สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นปีศาจแดงนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ เริ่มที่ของอร่อยๆครับ เมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกตรามือนะครับ ไม่มีคอเลสเตอรอล เราใช้การอบนะครับ เราไม่ได้ใช้การทอด แล้วก็ไม่ต้องแกะเปลือกครับ กินได้ทันที พกพาก็ง่ายนะครับ ไปซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Big C ซี เจ Lotus The Mall Tops แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ช่องทางออนไลน์ครับ TikTok Shop นะครับ แอส ไอ ตรามือ Official แล้วก็ Shopee Lazada ที่ บี เค วาย Official Store นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับทาง Suzuki นะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้นะครับรับสิทธิ์ซื้อโปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์นาน เจ็ด ปีครับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับความคุ้มค่าได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับ และฝากไว้นะครับกับเครื่องเล็มขนเอาชัยไข่กรูมิ่งยอดขายอันดับหนึ่งของไทย หมดปัญหาขนรุงรัง ด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อครับ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิ่งนะครับ เอาล่ะ วันนี้เริ่มต้นข่าวสารกันที่ Man of the Match ครับของศึก แอฟริกา Cup of Nations ครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นศึกสายเลือดปีศาจแดงเรียกแบบนั้นได้ไหม เพราะว่า แคเมรูนนะครับเจอกับ Ivory Coast นะครับและ Ivory Coast ก็มีอามัดดิอาโลแคเมรูนก็มีไบรอันเอมเบอร์โมนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับเป็นอามัดดิอาโลนะครับที่ยิงให้กับฝั่งของ Ivory Coast นำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด จากจังหวะปั่นโค้งนอกกรอบเขตโทษช็อตนี้นะครับผมเปิดไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่านี่แหละนะครับง้างเท้ายิงตั้งแต่จุดนี้นะครับแล้วบอลก็ลอยนะครับเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับแต่ว่าเป็นอิสเลนโคนานะครับแบ็กซ้ายของ Ivory Coast ทำเข้าประตูตัวเอง นะครับก็จบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่าอามัดมีสกอร์ในเกมนี้แล้วก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันนะครับได้รางวัล Man of the Match ไปนะครับ Ivory Coast ยังรั้งจ่าฝูงของกลุ่ม F ด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าครับและคาเมรูนก็เป็นรองจ่าฝูงทีนี้ข่าวอันก้าครับนักข่าวสายวิเคราะห์แมนยูไนเต็ดของ The Athletic ก็ได้ให้ความเห็นผ่านทาง X ด้วย นะครับว่าคาร์ลอสบาเลบาโดนใบเหลืองตั้งแต่นาทีที่ สิบห้า แต่ว่าหลังจากนั้นบาเลบาก็ทำได้ดีเลยนะครับแล้วมันก็น่าสนใจว่าเขาจะเริ่มกลับมาตั้งฟอร์มของตัวเองจากตรงนี้ได้หรือเปล่าตอนที่กลับไปอยู่กับไบรตันเพราะว่า เอาตรงๆนะครับมีหลายท่านที่ดู Africa Cup of Nations แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าใน แอฟคอน เนี่ยคาร์ลอสบาเลบาดูดีนะครับแล้วก็โดดเด่นทีเดียวคือต้องบอกกับแฟนช่องแบบนี้ครับ ในกระแสข่าวในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นจากฟาบริโซ โรมาโนหรือว่าจะเป็นจาก The Athletic นะครับหลังบ้านของแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังคง ให้ความสนใจคาร์ลอส บาเลบาเหมือนเดิมนะครับแม้ว่า พวกเราบางส่วนจะเริ่มหรือหลายส่วนนี่แหละนะครับเริ่มจะ <laughs> ไม่ค่อยอยากได้กันแล้วเพราะว่าฟอร์มตกตอนอยู่กับไบรตัน นะครับในช่วงต้นซีซั่นนะครับก็มีภาพวิจารณ์ว่าใจลอยบ้าง นะครับเล่นไม่ได้มาตรฐานเดิมบ้างซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าพอฟอร์มมันตกเล่นไม่เหมือนเดิมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะครับโดยสื่อนะครับหรือว่าพวกเราแฟนบอลก็มีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์ได้เป็นธรรมดาแต่สิ่งที่ผมจะบอกคือ แม้ว่าพวกเราส่วนมากแล้วกันนะครับก็จะเล็งไปที่แอนเดอร์สันกับวอลตันแต่ หลังบ้านสโมสรนะครับนำโดยผอ.กีฬาเจสันวิลค็อกซ์ก็ยังคง ให้ความสนใจคาร์ลอสบาเลบาเหมือนเดิม นะครับบางทีข่าวกับสิ่งที่พวกเราลุ้นว่าอยากจะให้มันเกิดขึ้น บางทีมันอาจจะไปคนละทิศคนละทางกันซะหน่อยก็เดี๋ยวไปลุ้นกันแล้วกันนะครับในช่วง ซัมเมอร์นะครับเพราะว่าย้ำอีกทีว่าบาเลบาแอนเดอร์สันวอลตันเนี่ยน่าจะเป็นกรุ๊ปซัมเมอร์หมดเลย นะครับมิดฟิลด์ที่อยากจะให้ดึงมาเสริมเลยเนี่ยเดือนมกราคมนี้เลยเนี่ยอาจจะไม่ใช่สามคนนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ขายครับ <laughs> ทั้งไบรตันทั้งพาเลสแล้วก็ นอตติงแฮมฟอเรสต์ว่าไปแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพักเรื่องเสริมทีมไว้ก่อนนะครับไปดูข่าวอื่นๆกันก่อน เรื่องของเอเดนเฮเวนครับมีรายงานจากไซมอนสโตนนะครับจาก บี บี ซี ก็เป็นระดับความน่าเชื่อถือสูงสุด นะครับสโตนบอกว่าเอเดนเฮเวนตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะไม่ย้ายไปเล่นให้กับทีมชาติกาหน้า คือเขามุ่งมั่นมากๆที่จะก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในอนาคตให้ได้ คือสมาคมฟุตบอลกาหน้าเนี่ยจับตามองพัฒนาการของเฮเวนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็หวังจะดึงตัวไปร่วมทีมเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ซึ่งกาหน้าอยู่กลุ่มเดียวกับอังกฤษด้วย เพราะว่าตัวของเฮเวนมีเชื้อสายกาหน้าผ่านทางปู่ย่าตายายนะครับแต่ว่าเจ้าตัวยืนยันแล้วนะครับว่าจะเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเท่านั้นแล้วก่อนหน้านี้เล่นให้กับอังกฤษในระดับเยาวชนมาโดยตลอดตั้งแต่ ยู สิบแปด ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู ยี่สิบ นะครับเขาไม่สนใจที่จะไปกาหน้านะครับ ฟาบริโซ โรมาโนมีรายงานข่าวเข้ามานะครับมีสองประเด็นหลักๆที่น่าสนใจครับเรื่องแรกคือจอชัวเซิร์กซี่นะครับมีข้อเสนอจากโรม่าเข้ามาอันนี้คือสิ่งที่โรมาโนยืนยันนะครับว่าแมนยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอจากทีมหมาป่าผ่านตัวกลางแล้วโดยเป็นรูปแบบของการยืมตัวพ่วงบังคับซื้อขาดนะครับย้ำว่ายืมตัวพ่วงบังคับซื้อเลย ซึ่งโรม่าได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเซิร์กซี่เรียบร้อยแล้วแล้วตัวนักเตะก็พร้อมเปิดกว้างจะไปโรม่าเพราะว่าอย่างที่ทราบกันตัวนักเตะได้โอกาสไม่มากนัก กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ดีลนี้ขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารแล้วก็ทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมถึงรูเบน อโมริมว่าจะไฟเขียวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสโมสรอนุมัติยอมให้ย้าย ดีลนี้ก็สามารถปิดได้ทันทีเพราะว่าตัวนักเตะคุยกับโรม่าเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเคสของโจชัวเซิร์กซี่นะครับ อีกหนึ่งเคสเป็นข่าวสำคัญครับเรื่องราวของรูเบนเนเวส คืออย่างนี้ครับ เมื่อวานนี้เดวิดออนสตีน The Athletic นะครับเทพอ่อนเสถียรเขาไปออกรายการที่ เอ็น บี ซี นะครับแล้วเขาก็ยังเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้เน้นเสริมนักเตะในแผงมิดฟิลด์นะครับแล้วชื่อของโรเบนเนเวส มันก็ยังไม่ได้จะมีความหนักแน่นขนาดนั้นว่าแมนยูไนเต็ดจะเดินดีลจริงๆอันนี้คือจากฝั่งของ ออนสตีนนะครับส่วนฝั่งของโรมาโน่เมื่อวานนี้เขาอัดคลิปนะครับน่าจะเป็นช่วงเช้าเช้าสายๆช่วงกลางวันนี่แหละนะครับ แล้วก็ ฝั่งของโรมาโน่เนี่ยเขาก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการคุยกับเอเย่นของรูเบนเนเวสจริง แต่ว่าอ่ะก็พูดคุยกับเอเย่นเนเวส เพื่อที่จะสอบถามถึงนักเตะรายอื่นด้วยเพราะว่าเอเย่นของเนเวสคือ Gestifute ซึ่งเป็นบริษัทของทางฮอร์เก้เมนเดสซูเปอร์เอเย่นชื่อดัง นะครับแต่ว่าโรมาโน่ก็ยืนยันว่าคุยจริงๆแต่ว่ากับดีลเนเวสเนี่ยแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการไปพูดคุยกับ เนเวสหรือว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับอัลฮิลาล มันก็จะดูเฉียวไปเฉียดไปเฉียดมาแบบนี้ นะครับฉะนั้น อาจจะสนใจรูเบนเนเวสด้วยว่ามีการคุยกับเอเย่นจริงๆแต่ยังไม่ได้เดินดีล นะครับว่าแบบนี้แต่ว่าจุดที่น่าสนใจที่เราพาดหัวกันคือความคืบหน้าครับเพราะว่ารูเบนเนเวสไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับอัลฮิลาลแม้ว่าอัลฮิลาลจะยื่นข้อเสนอให้ มาหลายสัปดาห์แล้ว นะครับเราย้ำว่าสัญญา ของอัลฮิลาลที่เซ็นไว้กับเนเวสจะหมดลงในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ก็คือกลางปีหน้า แล้วก็หลายทีมในยุโรปนะครับให้ความสนใจรูเบนเนเวสอยู่ เนเวสเนี่ยกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะกลับมาค้าแข้งในยุโรปนะครับถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์ก็คือย้ายฟรีได้เลยหรืออาจจะเกิดขึ้น ในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้เลยก็ได้นะครับ อาจจะเป็นต้นเดือนหรือปลายเดือนก็ได้ นะครับแล้วแต่จังหวะ นะครับซึ่งมีหลายสโมสรให้ความสนใจอย่างที่บอกไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้วครับ การหามิดฟิลด์ระดับนี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวเป็นเรื่องยากนะครับสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเตะว่าจะเอาอย่างไร กับอนาคตของตัวเขาเองนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็ต้องย้ำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจรูเบนเนเวสอันนี้คือสิ่งที่โรมาโน่ก็ ยืนยันเข้ามาครับแต่ในเรื่องของการเดินดีลจริงจังนั้นยังไม่มีแล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่ามีการพูดคุยกับเอเย่นของเนเวสแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เจาะจงว่าฉันจะเอาฉันจะเอารูเบนเนเวสเป็นพิเศษ นะครับอะไรในลักษณะแบบนี้ มาที่ข่าวต่อไปครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจ สองมิดฟิลด์ของลีกเอิง นะครับไม่ว่าจะเป็นสตาร์ของลีลอย่างอายุบูอัดดี้ คนนี้น่าจับตามองมากเป็นมิดฟิลด์ที่รับก็ดีรุกก็แกร่งนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบ perfect ขนาดนั้นมันก็ต้องมีการเหลามีการเจียระไนอยู่ นะครับแล้วก็อีกคนก็จะเป็นลามีนกามาร่าของโมนาโก ซึ่งผมเห็นในช่องคอมเมนต์หลายท่านก็เชียร์ลามินกามาร่าอยู่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็มีเชียร์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ ปรากฏว่าตอนนี้ซันเดอร์แลนด์ให้ความสนใจทั้งสองมิดฟิลด์ครับ ทั้งอายุบูวัดดี้แล้วก็ลามินกามาร่าจากรายงานของทีมทอล์กอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับ ซึ่งในรายของบูวัดดี้มีหลายทีมให้ความสนใจจริงนะครับอาร์เซนอลคือหนึ่งในนั้น แล้วก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลพร้อมจะยื่น สี่สิบห้า ล้านยูโรครับสำหรับบูวัดดี้ แต่ก็มีรายงานเข้ามานะครับว่าแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจอยู่ ฉะนั้นเอาแค่แมนยูไนเต็ดไปมีเอี่ยวในดีลนี้ก็น่าสนใจครับ ส่วนอีกหนึ่งคนครับอย่างลามินกามาร่า นะครับนี่คือมิดฟิลด์ จอมขยันเลยนะครับจอม ทำลายเกมนะครับเป็นสายพลังงานอีกคนหนึ่ง คนนี้ครับก็อยู่ใน list ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันแต่ก็อย่างที่คุยกันไปว่าช้าไม่ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดช้าขึ้นมาก็อาจจะมีหลายทีม พร้อมจะดึงตัวไปร่วมทีมแล้วก็ซันเดอร์แลนด์ให้ความสนใจแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามนะก็ไปเช็คมาเรียบร้อยครับแมนยูไนเต็ดอยู่ใน list ของการลุ้นดึงบูวัตดี้แล้วก็ไลมินกามาร่าจริงๆแต่ว่าตอนนี้อย่างที่คุยกันไปครับความเข้มข้นในการเดินดีล ก็อาจจะยังไม่ได้สูงมากนะครับ ช่วงท้ายครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับก็ไปเริ่มกันนะครับกับโปรโมชั่นดีของทางไข่กรูมิ่ง นะครับยังคงมีโปรโมชั่นในช่วงท้ายปีอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับไข่ครีมเมอร์นะครับเครื่องเล็มขนน้องชายนะครับลดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท นะครับแล้วก็มีไข่ cleanser นะครับทำความสะอาดน้องชายนะครับอยู่ที่นี่เลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อขวดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแพ็คคู่นะอันนี้เน้นๆเลยคุ้มแน่นอน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทนะครับก็ใครสนใจนะครับ ผมใช้มาแล้วดีทั้งคู่จริงๆ <laughs> ไข่กรูมิ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยอีกครั้งนะครับกับผู้สนับสนุนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางซูซูกินะครับแล้วก็เมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกตรามือด้วยนะครับข่าวสารก็จะสบายๆครับทุกท่านครับเพราะเป็นช่วงปลายปีแล้วนะครับแต่ว่าวันที่หนึ่งมกราคมมาถึงตลาดซื้อขายนักเตะเปิดข่าวน่าจะเข้มข้นมากขึ้นเดี๋ยวเรามาลุยกันแบบเต็มๆนะครับในช่วง Transfer Center นะครับเพราะว่าพอตลาดซื้อขายเปิดเราก็จะมาล่าข่าวซื้อขายกันเหมือนเดิมนะครับโอเคครับทุกท่านครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งกันได้เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้บางท่านก็อาจจะหยุดแล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่หยุดนะครับส่วนผมเองยังมีไลฟ์กับขอบสนามวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเช่นเดิมครับย้ำอีกทีขอเป็นคอมเมนต์แบบเพื่อนๆคุยกัน นะครับเข้าใจว่าเห็นต่างกันได้แต่ว่าเห็นต่างแบบเป็นมิตรได้ไหม <laughs> ไม่ชอบกันก็ต้องขออภัยไม่ชอบกันกดไลค์ครั้งหนึ่งแล้วก็ไปดูที่อื่นก็ได้ครับ <laughs> ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ